กินโค้กหมดเกลี้ยงกระป๋องเลย
อืม
เนี่ยตั้งไว้ใกล้ๆแล้วก็หยิบกินเองได้
ฮะ ฮะ
ตั้งเป๊ปซี่ไว้ใกล้โค้กไว้ใกล้ๆแล้วก็หยิบกินเองได้เห็นไหม
นี่ใครอ่ะ
นี่แม่ไงแม่ของป๋อนี่แหละ
ใครอ่ะ
ก็ตัวเอง ตัวเองจำตัวเองไม่ได้เลยนี่มาอ้ำ
พอละ
อย่าอ้ำเดี๋ยวเงยหน้าหน่อยเงยหน้าหน่อย
พอละ พอละพอละพอละ
เงยหน้าก่อนมัน
พอละ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวแม่
พอละพอละ
เอาเอียงอย่างนี้เอียงเอียงเอียงอย่างนี้
พอแล้วพอละ อ่ะ
ยังไม่กินเลยพอแล้วได้ยังไงล่ะหนึ่งสองสามฮึบ
อ่ะอ่ะ อ่ะ อืมพอละ เอาโคกมา
ไม่พอเดี๋ยว
พอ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 
โคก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 
พอ พอ
อ้าว
จะอ้วกอ่ะ พอ
ถ้างั้นบอกไม่
อืม
เพราะโอ้โห
อืมพอพอละ
พอไม่ได้แม่ไม่มีแรง
อืม พอละ
ยังไม่ทันกินเลยพอแล้ว นี่
อืม
โค้ก
พอละ ใช่ใช่
ไปเซ็นทรัลมา ไปเซ็นทรัล
นี่นอนไหน
นอนข้างล่างเดี๋ยวนอนข้างล่าง
นอนไหนอ่ะ
นอนกับคุณแม่นี่ไง
ฮะ
นอนกับแม่ล่ะ
นอนนี่นะ
ใช่ นอนกับคุณแม่
กินข้าวยังอ่ะ
ฮะก็กินพร้อมกันเนี่ยรอคุณแม่กินพร้อมกันแม่ก็ต้องเพิ่งกิน บอกก็ยังไม่ได้กินแม่ก็ยังไม่ได้กิน อะไรป้อนคำเดียวบอกพอแล้ว ตัวเองยังจำไม่ได้เลยตัวเองยังไม่ได้กินข้าวเลยแม่ยังไม่ได้กินข้าว
เอาละ ฮะ ฮะ อืมอิ่ม
อิ่มได้ยังไงยัง
อืม
ไม่
พอก่อนพอก่อนพอก่อน
ไม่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 
พอก่อน
ไม่อุตส่าห์ทำมานี่ดูที่
พอก่อน
ไม่ อีก
พอก่อน
อีกมันจะได้มีแรง
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วอะไรไม่เอา
เออไม่ไม่ไม่ดูอะไรติดปากเนี่ยอ่ะเยอะเยอะเยอะ
นะ อืมอืมพอละ
อย่าเอาผ้าเช็ดตัวเดี๋ยว
พอละ
เอากระดาษไว้นี่ ถือกระดาษไปถือกระดาษไว้
พอละ พอละ พอละ
อ่ะ เคี้ยวเคี้ยวอย่าพูด
พอละ
เดี๋ยวสำลัก เป็นไงแม่ แม่นอนสวดมนต์หรือเปล่า
พอละ
นอนอะไรอยู่นอนทำอะไรอยู่
อืม
ทำอะไรอยู่
ทำที่ไหน
แม่นอนทำอะไรนอนสวดมนต์เหรอ
อืม สวดมนต์
อืม ไงโค้กซ่าๆเห็นไหม
พอแล้ว พอแล้วพอก่อน
พอก่อนโอเค
นะ
แล้วนี่เดี๋ยว ปิ๋ม กับวิน ปิ๋มเดี๋ยวมา
ฮะ
ปิ๋มนอนคอนโดเดี๋ยวมาเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาแล้ว
ไม่นอนหน้าบ้าน
ปิ๋มนอนคอนโด
นอนคอนโดเมื่อไหร่
เมื่อวานเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาแล้ว
แล้ววันนี้ไม่กลับอ่ะ
วันนี้ยังไม่กลับ
แล้ววันนี้เขาใครกลับไอ้บูกลับอ่ะ
บูกลับบูนอนอยู่ในห้องแล้ว
ตอนนี้บูอยู่ไหน
บูอยู่ในห้องนอน
แล้วป๋อนอนกับใคร
นอนกับคุณยายนอนกับแม่เนี่ย
โอเคไป
ดีป่ะ
ไปซะ
เออเดี๋ยวปิดไฟแล้ว อ่ะ
อย่าพอ
เอาโค้กอีกหน่อยอาปากเยอะๆเอาลิ้นออก
พอแล้ว
เดี๋ยวอาปาก
เอาละ พอละ
โค้ก
พอ
เคี้ยว
โค้กเอา
เอาโค้กเอา
เนี่ย โอ้ไม่ไหวเจ็บหู
อุ้ยระวังอย่าเอาไปยังมือจับเดี๋ยวมันถลอกอ่ะ เดี๋ยว
มันดูข่าวที่ไหน
ดูข่าวเดี๋ยวอาบน้ำเสร็จแล้วก็นอนดูข่าว
ดูข่าวที่ไหน
ดูข่าวที่เนี่ยดูข่าวทีวีนี่แหละ
ไม่อาบไปไม่อาบไป
เดี๋ยวไปอาบน้ำ
ไปอาบ
อุ้ยระวังอย่ามือจะจับหูนั่นแหละเดี๋ยวหูถลอกอ่ะ
ไปอาบไป
ไปอาบมาอ้าปากกว้างๆที่อ้า
พอ พอ
พอแล้วพอแล้ว อย่าเอาผ้าเช็ดตัวเช็ด เลอะ
ขอโค้กเหรอ
เอาโค้กนี่ หมดแล้วนะเนี่ยกระป๋องเนี่ย ถ้าเอาโค้กอีกต้องกินข้าวอีก กินข้าวคำโค้กคำ
พอแล้วพอแล้ว
โค้กหมดกระป๋องแล้วข้าวยังไม่หมดเลยนี่อย่าเอาผ้าเช็ดตัวเช็ดเอา อย่าเอาผ้าเช็ดตัวเช็ด มันสกปรกนี่มันเลอะเอานี่กระดาษที่อยู่ในมือนี่ กระดาษ
พอแล้ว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  ปิดไฟปิดไฟ
ปิดไฟ
ปิดไฟซะลูก
ปิดไฟเดี๋ยวรอปิ๋มมาไง
ฮะ
เดี๋ยวรอปิ๋มมาเดี๋ยวปิ๋มมา
นอนบ้าน
นอนบ้าน
โอ้
โอ้เดี๋ยวโอ้อะไรติดปากเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวโอก็มาเดี๋ยวโอก็นอนบ้าน
นอนที่ไหน
นอนเนี่ยอ้าปากกว้าง
พอละ
เช็ดเช็ดเช็ด
พอละ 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 ปิดไฟเลยปิดไฟ นอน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 พักละ
นอนพัก อร่อยป่ะ รู้ไหมอะไรเนี่ย
ฮะ
แม่กินอะไรรู้ไหม
ฮะ
เมื่อกี้เนี่ยแม่กินข้าวกับอะไรรู้ป่ะเนี่ย
กินข้าว
ฮะ
เอ็มเอ็มเอ็ม
เออ กินกับอะไรรู้ป่ะเนี่ย
ฮะ
รู้ไหมว่ากินอะไรไป
ถั่วลันเตา
ถั่วลันเตา ถั่วลันเตากับอะไร
อะไร
ถั่วลันเตาใส่กุ้ง แล้วก็ผสมหมูหยอง รู้จักหมูหยองไหมว่าหมูหยองหวานๆ หมูหยองหวานๆ เนี่ย
ปิดไฟ
เออ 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 อีกคำสุดท้าย คำสุดท้ายละ คำสุดท้าย
พอละ พอละ ปิดไฟ ปิดไฟ
เออ ปิด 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 เดี๋ยวปิด ปิด
ปิดไฟแล้ว
เดี๋ยวปิดไฟละ
ปิดไฟแล้วล่ะ
ปิด ปิดสิ เดี๋ยว เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
ไม่ไหวละ พอละ
เนี่ย โค้กหมด เนี่ย
พอละ
อะไรนะเนี่ย ถั่วลันเตากับหมูหยอง แล้วก็หมูกุ้ง ใช่ไหม กินไปตั้งเยอะแยะ เนี่ย ทำนะ เนี่ยจะหมดแล้วเนี่ย ดูดิ เดี๋ยวจะได้ไม่ต้อง
ไม่เอา ไม่เอา
เดี๋ยวจาน เดี๋ยวล้างจาน อ้าปากกว้างๆ อีกคำนึง อ้า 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 อ้า
พอละ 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 พอละ
จะหมดแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวอีกนิดนึง
โค้กก่อน
โค้ก โค้ก
โค้กก่อน
โอ้โห กินข้าวคำหนึ่งดูดโค้กสี่คำ
พอแล้ว พอแล้ว
มีเลอด้วย ดูสิ ฮะ
ปิดไฟ
ปิดไฟเหรอ ปิดไฟ พอยังนี่ เออ ฮะ เนี่ยติดฟันไหมเนี่ย
ฮะ
กับข้าวหมูติดฟันไหม
ไม่อะ ปิดไฟเถอะ
โอเค มา สุดท้ายจริงๆ แล้ว
ไม่เอาแล้ว
สุดท้ายจริงๆ สุดท้าย อ้าม
พอละ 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 เอาโค้กมา
เดี๋ยว
เอาโค้กมา พอแล้ว
อีกนิดเดียวก็จะหมดชามแล้วนี่ กินเป็นชามเลยนะเนี่ย
ไม่เอาแล้วนะ ไม่เอาแล้วนะ
เออ ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว เนี่ย นี่มันจะหมดอยู่แล้วอะ อุ้ย โค้กหมดสองกระป๋องแล้วนี่ ข้าวยังไม่หมดจาน
มาปิดไฟ ปิดไฟ ปิดไฟ
เดี๋ยวต้องไปเติมโค้กอีกป่ะ หิวเนี่ย หิวโค้ก โค้กหมดแล้วเนี่ย อย่าเอาอันนี้ เอากระดาษเช็ด เช็ด เอากระดาษเช็ด
ไม่เอา ไม่
กระดาษเช็ดปาก
ปิดไฟ
เออ ปิดไฟแล้วป่ะ เดี๋ยวหมอลงไปเอาโค้กอีกกระป๋องหนึ่ง คราวนี้ก็ต้องกินอีกคำ
พอแล้ว ไม่เอา
คำสุดท้ายแล้วไปกินโค้ก อ้าว กว้าง
พอแล้ว อ่ะ มาทุกคน โอ้ย
ฮะ
จะอ้วกแล้วนะ
ไม่ ไม่อ้วกหรอก
ปิดไฟ ปิดไฟ
ปิดไฟปิดไฟ เดี๋ยวปอไปเอาโค้กมาให้ เดี๋ยวลงไปเอาโค้กมาอีกชามอีกกินให้หมดชามนี่แหละ
ไปปิดไฟ
อืม
ปิดไฟ
เดี๋ยวไปเอาโค้กมาก่อนนะเดี๋ยว
ปิดไฟ
เอาอะไรนะ
เอาโค้กมาให้หน่อย
เอาโค้กโค้ก
โค้ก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 
โค้กมันต้องเปิดตอน มันต้องกินข้าว
พอละ
มันต้องกินข้าวให้หมดก่อนแล้วถึงจะโค้กมันถึงจะอร่อยไงนะจะเอาโค้กไหมแม่
พอละ
กินโค้กไหม
กินไหม
อ่ะกินโค้กเอาอีกคำหนึ่งแล้วจะเอาโค้กให้อ่ะกว้างๆอ่ะกว้างๆเอาลิ้นออก
พอละ พอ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 ละเฮ้ย
เออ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 อย่าระวังระวังอย่าไปจับ
จะอ้วกกันอ่ะ
อืม
พอละ
นี่
เอาโค้กมา
เปิด เปิดดูนี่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 ซ่าซ่าเห็นไหมเนี่ย
เอาละ
เออ
เอาละ
นี่นะ
รอ
ถ้าคุณแม่กินอีกสองคำนี่หมดนะ จะเป็นแบบ โอ้โหสองคำนี่หมดนี่ทำสถิติเลยแบบกินเยอะที่สุดตั้งแต่
พอแล้ว พอละ
อืมพอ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 เออเออโอเค
จะอ้วกแล้ว
อ้วก
อิ่มอิ่มอิ่มพอ
มันไม่อ้วกหรอกมั้งไม่หรอก
พอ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 
อ้าปากว่าอ้าปากอ้าปาก อืม
พอละพอละเอาโค้กมาพอแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่
เออไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
ไม่ถุยนะ
ถุยเหรอมันมีคำสุดท้ายแล้วอ่ะ ถุยไม่ออกหรอก
ไม่ถุยแล้ว
ถุยไม่ออกหรอกนี่
ไม่เอาแล้ว
นี่โค้กไง
เอา
กระดาษอยู่ไหนนี่กระดาษเช็ดเช็ดปาก พอยัง
พอแล้วไป
นะเลอะเลอะเลอะเออเออออกมา
ฮะ
กินโค้กแล้วก็ต้องเลอะเออเออเอออย่าเอากระดาษเช็ดปากอย่าเอา
ฮะ ไป
อืม
เอาละไป
อืมเอาล่ะผมบอกจะไปล้างจานแล้ว
ไป
ไปนะล้างจาน
ไป
นี่เออ
ไป
ให้มันเกลี้ยงจานแล้วก็ล้างจานแล้วอ้ำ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 
อ๋อ
หมดเกลี้ยง หมดจานแล้ว
จะอ้วกอ่ะ
ไม่ ไม่อ้วกหรอกโค้กได้นี่
อืมโอ้
อิ่มสิ อิ่มเลยไหมน่ะ อิ่ม
อืม
ต้องเยอะกินตั้งชามนึงแน่
อืม อืม
จะได้มีแรง
จะอ้วกนะ
ไม่อ้วกหรอก
ไปพอละ
เช็ดปากเช็ดปาก หมดแล้ว
เออพอละ
ไม่มีแล้วข้าวไม่เหลือแล้ว
พอละ
ไม่พอก็ต้องพอแล้วนะเพราะว่ามัน
พอละแล้วต่อจะไปไหน
มันหมดแล้ว เดี๋ยวไปอาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำนอนดูข่าว
อืม
ข้าวเช็ด
ไปพอละ ปิดไฟ
เออเลยอีกแล้วอีกคำหนึ่งจะได้เลอเลอ
อืม
เนี่ยบอกวางโค้กไว้ตรงนี้นะ
พอละ
แล้วเดี๋ยวแม่หยิบถึงนะ
อืม
เมื่อกี้หยิบไปกินหมดกระป๋องเลยน่ะ
อืมพอละ
เนี่ยวางไว้เนี่ยหยิบเนี่ยเอื้อมมือหยิบดิ
พอละปิดไฟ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 
ไหนลองหยิบดิถึงโค้กว่ะแม่เอื้อมมือมาหยิบ เอื้อมมือมาหยิบโค้กดิถึงไหม
แม่จะนอนละปิดไฟ
เอื้อมมือหยิบถึงโค้กมาเนี่ยดูดิถึงนะ
พอละ
โอเคโอเคอ้าวให้ลองเอื้อมเฉยๆไม่ได้ให้กิน
อืม
อ้าวพอวางวางวางดิวางวางโอเค
พอละ
โอเคไปนอน
ปิดไฟ
เดี๋ยวไปเติมโค้กก่อน มีเลอด้วย
ไปปิดไฟ อืมอืมอืมเปิดตรงนี้ไว้มา
ฮะ
เออ
เออเปิดตรงนู้นไว้นะ
อืม
ปิดตรงนี้ไปแล้วแม่เดี๋ยวบอกไปอาบน้ำก่อน
นอนละแล้วป๋อไม่มานอนเหรอ
นอนที่เดี๋ยวอาบน้ำก่อนแล้วมานอน
แล้วมามีมายัง
มามีเดี๋ยวมาพรุ่งนี้ เดี๋ยวมามีมาพรุ่งนี้ ไปคุณนายแม่
โอ้มาด้วยเหรอ
โอมาด้วย อืม